เฮ้ รีบบอกสามีของคุณเลย แค่ใบเดียว จากมะเขือเผาจะกลายเป็นมังกรผงาดฟ้า <laughs> สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับสำหรับคุณพี่ผู้ชายที่มีอายุมากขึ้นนะครับเราทำงานหนักเพิ่มมากขึ้นทำให้เรื่องบนเตียงเรื่องสมรักสมรสเนี่ยไม่ค่อยที่จะราบรื่น กลายเป็นมะเขือเผาไปหรือว่าบางท่านอาจจะหลั่งเร็ว นะครับวันนี้ผมมีสมุนไพรที่จะช่วยให้มะเขือเผาเนี่ยกลายเป็นมังกรผงาดได้และช่วยให้อาการที่หลั่งเร็วกลายเป็นเรื่องสมรักสมรสได้ในเรื่องบนเตียงนี้สุดยอดเลยสมุนไพรที่ว่านั้นคืออะไรไปชมด้วยกันเลยครับ สมุนไพรที่ว่านั้นก็คือเนี่ยนะครับ ต้นกระพังโหม หรือเครือพังโหมนะครับที่คนใต้เขาเอาไป รับประทานนะครับเนี่ยยอดเขาสามารถที่จะรับประทานได้คนอีสานคนทั่วไปนะครับเขาก็จะเรียกว่า เครือตดหมูตดหมาหรือต้นตดหมูตดหมาครับ เนี่ยครับใบของเขาจะเป็นเหมือนกับหอกครับ รูปลักษณะเรียวยาวเหมือนกับหอกเลยครับ เนี่ยครับคนอีสานเนี่ยชอบเอารากของ ต้นเครือตดหมูตดหมาเนี่ยนะครับเอาไปบดแล้วก็ไปผสมกับข้าวเหนียวนะครับทำเป็นข้าวโป่ง นะครับรากของเขาเนี่ยจะทำให้ ข้าวเนี่ยมันพอง นะครับชอบเอาไปทำเป็นข้าวโป่งอร่อยมากครับแต่ว่ากลิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ กลิ่นเขาก็จะเป็นกลิ่นที่มีเอกลักษณ์นะครับจะเป็นเหมือนกับที่ชื่อของเขาเลยครับ ที่ชื่อว่าตดหมูตดหมาครับ ในเวลาเรามันจะเป็นขนๆแบบนี้นะครับเวลาเราเด็ดออกมา แล้วก็มาขยี้ขยี้ดมดูครับ กลิ่นไม่ต้องพูดถึงเลยครับเพราะฉะนั้นการทานสดเนี่ยก็ถือว่าโอเคแต่ว่า ถ้าจะให้กลิ่นมันลดลงเราควรเอาไปต้มก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำ ตดหมูตดหมาเนี่ยให้เป็นยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศไปดูด้วยกันเลยครับ วิธีการก็คือเราต้มน้ำให้เดือดแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ใบตดหมูตดหมาเนี่ยประมาณ15ใบครับ เนี่ยนะครับ15ใบ เลือกเฉพาะใบที่มัน ค่อนข้างที่จะแก่หน่อยนะครับใบอ่อนเราก็ไม่ควรใช้นะครับเนี่ยครับใบที่มันแก่ๆหน่อย15ใบครับกับน้ำเนี่ย2แก้วนะครับ ต้มให้เดือดแบบนี้แล้วเราก็ใส่ลงไป ด้วยกลิ่นของเขานะครับ เมื่อโดนความร้อนกลิ่นของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเบาลงนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แบบว่าไม่มีกลิ่นเลยนะครับ กลิ่นของเขาจะเบาลง ถ้าจะให้ดีให้กลิ่นของเขาเบาลงกว่านี้อีกนะครับ เราควรที่จะใส่ใบเตยนะครับ ใบเตยเนี่ยจะช่วยทำให้น้ำมีกลิ่นหอมขึ้นครับ ประมาณ 10 นาทีก็รินใส่แก้ว เราอาจจะเติมน้ำผึ้งลงไปเพื่อที่จะเพิ่มรสชาติได้นะครับ เราสามารถที่จะเติมน้ำผึ้งลงไปเพื่อที่จะเพิ่มรสชาติให้กับตดหมูตดหมานี้ได้นะครับ และก็สำหรับพี่ๆนะครับที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ สามารถที่จะทานได้เลย เพราะว่ามันจะไปช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดของท่านลงได้นะครับสำหรับคุณพี่ที่ไปทำงานเหน็ดเหนื่อยมานะครับ รู้สึกปวดหลังแล้วก็ปวดเอว สามารถที่จะต้มน้ำตดหมูตดหมาเนี่ยรับประทานได้ ดื่มได้เพื่อแก้ปวดครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ